สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ วันนี้จะไปออกไปจำปาดงนะคะ FC ลุงเสือเกี่ยวหญ้านะให้แม่ฝากไปให้นะคะ ลุงเสือบอกคิดฮอดนะคะ คิดถึงแม่บุญเหลือกับบุญรอดนะคะ ก็เลยเกี่ยวหญ้าเนาะให้ภาษาเอาไปด้วยนะคะ ก็ไปได้กระสอบเดียวเนาะภาษาก็จะใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ FC ลุงเสือกำลังเกี่ยวอยู่นะคะ ยังไม่เต็มกระสอบนะคะ วันนี้ก็มีวัวลุงข้างบ้านนะคะ เพื่อนเอามาผูกล่ามไว้ให้กินหญ้าแถวข้างบ้านภาษานะคะ ซึ่งก็เพื่อนก็จะเอามาผูกไว้ประจำนะคะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีอะไรนะคะ FC ปล่อยไว้หญ้ามันก็รกนะคะ เพื่อนก็ทั้งมาตัดทั้งเอามาล่ามนะคะ เต็มละบ่ <laughs> ยัดอัดยัดเลยบ่ โอ้บ่ลองมันก็กินอยู่แล้วละโอ้หกหก หนึ่งกระสอบนะคะ <laughs> อาชีพเก่าลุงเสือพี่น้อง
อาชีพที่ดีหั่นแหละ
เมื่อก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
กล้วยกับเป็น 10ผลตะกี้
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตื่นเช้ามาก็ไปแล้วเกี่ยวหญ้าให้งัว เกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควายนะ FC บ่ได้อยู่ซื่อๆเมื่อก่อนก็เครื่องตัดหญ้าก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ ก็ใช้แต่เกี่ยวนะเอามาใส่ท้ายรถเลยแบกไปใส่มัดปากดีๆก่อนหนึ่งกระสอบนะคะนะหนึ่งกระสอบแต่ว่ายัดอยู่นะ FC ก็เดี๋ยวไปนาก็จะคนที่นาก็อาจจะไปเกี่ยวอีกเนาะเพราะว่าข้าเจ้าก็ต้องเกี่ยวให้ทุกวันนะคะมีสามล้อนะคะ ขี่สามล้อไปเกี่ยวหญ้าให้วัวกันนะคะหนึ่งกระสอบไปมัดใส่ท้ายรถเลย
งอลงงอกอยู่
งอกระยามัน
มันหญ้ายาวหญ้ายาวมันเลยอันนั้น
ยัดมันกระบอกนั่นแล้วกระสอบเดี๋ยวถูกลอตเตอรี่มาแรงสิเลี้ยงหมูกระทะดอก
โอ้เรียกเอามันบ่
<laughs> บ่ละไม่เว้ยเห็ดคนหล่อนอยู่อ่ะนี่ ดึงมาแต่ทางนี้หลายเลยทางนั้นก็สั้นแล้ว ค่าจ้างรถก็ได้มันสั่น
ไม่ใส่
พอละอันบ่อันนั้น
เสื่อมต่อตัว เอามาเสื่อมต่อเลย
มันมีแต่ซ้ำนี่พ่อใหญ่อัน
โอ้ยไปเปลี่ยนได้ยังมันดีแล้วล่ะ
ถ้า ยาวก็สิ ยาวกว่านี้แล้ววะมีรุ่น
เอาเล็กต่อก็ได้เจ้าคันเด็กต่อ
ได้แล้วหนึ่งกระสอบของฝากนะคะ บัดนี้ลุงเสือไปสิเฮ็ดหยังตัดหญ้าแถวนี้โอ้ยน้ำมายาราบลุงไส้แล้วคือบ่เกี่ยวไปให้แบะแถวนี้ นาตึบเลย ป้นหญ้าได้ดิงัวก็กินได้ล่ะเนาะ แล้วครับบ่ลามฮอดนี่จักเถื่อ ยามนี้สะออนแต่หญ้าเลยพี่น้องหลายคัก
หาพันบ่อึดแล้วบ่ดอก
เสร็จแล้วนะภาษาฮะ
มันบ่ค่อยกินดอกหาพันส่ง เป็นดอกคันมันมานั่นโอเคกินดี
ภาษาก็จะ เตรียมของก่อนนะคะ วันนี้ก็จะไปวังปู่ ไปอยู่เป็นเพื่อนข้าเจ้านะคะวันนี้ก็น่าจะ มี คนอยู่หลายคนอยู่นะย่าชีน่าจะไปกับป้าเนาะเห็น แต่เพื่อนลงคลิปอยู่นะคะเมื่อเช้า ไปเป็นเพื่อนป้าแตนนะคะ ฝ้าก็เป็นสีเละๆโล่งแล้วนะคะวันนี้ แต่ก็ยังมืดๆอยู่นะตอนนี้ยังไม่เห็นแดดคือกันนะคะพี่น้อง เมื่อคืนฝนไม่ตกนะแต่เมื่อเช้า หมอกเยอะนี่ดูท้องฟ้าพี่น้องเบิ่งก้อนเมฆ ก้อนเมฆขาวจูนพูน หาหมวกก่อนเผื่อไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ เสื้อแขนยาวพร้อม เพราะว่า ไปเกี่ยวหญ้ามันคายนะพี่น้อง ต้องมีเสื้อแขนยาวนะคะ หาหมวกก่อน แดดออกแล้วนะคะ แดดออกแล้วพี่น้องเห็นแดดแอมแซมแล้ว วัวนะคะ กินหญ้า แดดออกแอมแซม มะละกอต้นนี้มันเกิดเองนะ FC เป็นลูกดกเลยนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตำนะคะ แดดออกนะคะ แต่ท้องฟ้านี่ค่ะ ก็ยังไว้ใจไม่ได้ ท้องฟ้าก็ยังมืดนะคะ มองมืดมองบอพี่น้อง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกเวลาไหน เมื่อคืนไม่ตกนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้ายังมืดอยู่เนาะ มืดเป็นบางจุดนะคะ FC ภาษาก็เดี๋ยวก็กำลังเตรียมของนะคะ ก็ลงคลิปเสร็จก็จะไปจำปาดงนะคะ FC เดี๋ยว รอเจอกันนะคะ คลิปหน้าเนาะที่จำปาดงนะคะ ก็ได้หญ้าหนึ่งกระสอบนะคะ ลุงเสือเกี่ยวให้เนาะฝากไปแม่บุญเหลือกับบุญรอดนะคะ นะก็กระสอบหนึ่งก็กิน คนละครึ่งนะคะ แม่กับลูกเนาะแล้วก็เอาออกข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าฝนไม่ตกก็เอาออกล่ามให้กินเล็มหญ้าข้างนอกด้วยนะเราก็จะเกี่ยวให้ด้วยนะคะ แต่ละวันนี้อิ่มนะคะ FC เต็มนะเต็มท้องนะคะ แม่บุญเหลือไม่ผอมนะคะ นะก็บางคอมเมนต์เนาะเห็นเมนต์มาว่าเลี้ยงวัวยังไง ไม่เห็นอ้วนนะคะ จริงๆเขาอ้วนอยู่นะคะ FC นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มองเห็นกระดูกนี่ดูอย่างวัวตัวนี้นี่ วัวตัวนี้ผอมแน่นอนนะ FC นี่ดูกระดูกดูโครงมันนะคะนี่ แบบนี้ผอมแน่นอนนะคะ นะแต่ว่าแม่บุญเหลือนี่เต็มนะคะ FC เต็มเนาะไม่ได้มีกระดูกให้โผล่เห็นแบบนี้นะคะ นะเพราะว่าปกติเพื่อนก็เป็นวัวแม่ลูกอ่อนมันก็ผอมธรรมดานะคะเพราะว่าลูกกินนมนะคะ แต่ช่วงนี้เห็นผสมเทียมแล้วนะคะ ลูกก็น่าจะ ไม่กินนมแล้วนะคะ ถ้าแม่มีลูกเนาะ มันก็จะเลิกกินนมนะคะอ้าวกามาเลี้ยงควายบ้านนี้พี่น้องพูนะขี่หลังควายพี่น้องนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเท่า <laughs> ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโตนี่แบบนี้ผอมแน่นอนนะคะ นี่มองเห็นกระดูกเลยนะคะ แต่ว่าแม่บุญเหลือไม่เห็นแบบนี้นะคะ FC นี่แบบนี้ถึงว่าผอมนะคะ อันนั้นมันอ้วนมันเต็มจุลูอยู่เนาะ ไม่ได้มีสภาพแบบนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ แล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะที่ วังปู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายพี่น้องเลี้ยงวัว ขี่หลังอีกต่างหากพูนะโตดโตดอยู่ โอ้ มันก็สำบายเลยมาเลี้ยงแนวนี้ พูนสองตัว มาอีกตัวแล้วนะ เป็นสองตัว ขี่หลังวัวบาดนี้ นะ วัวปสิปัดเพิ่นตกซะเนาะ